นี่วิ่งวิ่งไปแต่ไกล <laughs> แล้วถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลังกลับมา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Unbox ของ somedayou สดใสร่าเริงสู้ฝน เพราะวันนี้ฝนตกจังเลย
เราได้ F ของกันมาอีกแล้วหน้าฝนไม่หวั่น
ใช่ ฝนก็ตกฉ่ำๆ คนก็ F ของฉ่ำๆเลย ก็ดูสัดส่วนตามนี้ได้เลย
แล้วใครที่ชอบตัวไหนก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะคะหรือจะคลิกตะกร้าตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนไปเริ่มตัวแรกกันเลย
ไอ้นี่ไหมอะไรนะช่วงนี้เขาเอาถุงออกก่อน
ที่เราใส่อยู่ไหม น่ารักมากตัวนี้จะเป็นความยาวแบบ15นิ้วทุกคนเชื่อป่ะใส่โค้ดใน Shopee อ่ะมันเหลือ170 บาท
อู้ราคาดีมากเลยร้านลิกาเนี่ย
ซึ่งเสื้อทรงเนี้ยกำลังฮิตมากๆเลยเนาะ
ใช่ไหมช่วงนี้เขาฮิตแบบว่าลายเสื้อคอปกอะเหมือนคอบัวปะจะดูแบบผู้หญิงแบบตัวเล็กตัวน้อยดูน่ารักนุ่มนิ่มเออมันดูน่ารัก
ตัวยาวจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บเห็นป้ามันจะยาวกว่าอันนี้สีครีมลายริ้ว
อุ้ย ผ้านุ่มมากเลย
เราใส่สีฟ้าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใส่กับกระโปรงสีขาวนะคะทุกคนส่วนใครชอบตัวสั้นก็อ่านดูความให้ดูนะทุกคน
แต่เราชอบตัวสั้นเรารู้สึกว่าตัวสั้นแบบว่ามันพอดีเอวใช
กำลังพอดีใช่ไหม แล้วแต่คนชอบนะคะแมทแล้วก็มีอีกตัวนี้ใครที่แบบว่าเป็นคนไหล่กว้างแบบเรานะจะ
่
love สิ่งนี้มากก็คือเสื้อคอจะสูงปิดแล้วก็เปิดช่วงไหล่นะคะทุกคนแล้วก็ด้านล่างมีระบายนี่ลูกไม้เห็นปะ
เออไม่ต้องรีดปะใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องรีดด้วยปะ
ไม่รีดไม่เคยค่ะ F อะไรไม่ต้องรีดค่ะ
เออ มีหน้าล่ะซื้อเสื้อผ้าตามคุณจินก็คือสบายใจได้เลยค่ะไม่ต้องรีดนะคะ
ใช่ไม่ต้องรีดขี้เกียจรีดนะอันนี้ตัวสุดท้าย F มาตอนเขาแบบว่าเซลล์เหลือตัวละ90มั้งเนี่ยเสื้อที่แบบเพื่อนเคยแบบชอบอะไรเงี้ย
อ๋อเพื่อนชอบสไตล์นี้เอามา match กับพวกแบบเสื้อคลุมคาร์ดิแกนอะไรอย่างเงี้ยคือใส่แค่นี้ก็แบบมันจะดูแบบน่ารักแบบง่ายๆเลยอะ
ใช่ แมทกับเสื้อคลุมที่เคสใส่อยู่ก็คือสวยเลย
สวยโอ้ใช่มีคนถามไปหาเสื้อคลุมเยอะมากใต้ลิงก์นะทุกคนแล้วเลื่อนลงข้างล่างเคสแปะไว้ให้อยู่นะ
เสื้อคลุมตัวนี้คือแบบต้องซื้อพวกเธอ
ถูกและดี
ใช่จริงอันนี้คือใส่มาแบบ2 ปีแล้วปะ
ใช่2 ปีแล้ว
เป็น polka dot ที่แบบเราไม่เคยเห็นอะ
โกกิ
โกกิโกจิ
โกจิ
โกจิโกจิ
อ่ะไหนลองแกะสิ
เนี่ย feeling ก็จะประมาณนี้ทุกคนน่ารักมากดูดิน่ารักปะ
สดใสสู้ฝนค่ะ
เอามาใส่อย่างนี้เพื่อแล้วมันก็จะผูกแบบ
ผูกยังไงอะ
ผูกไหล่แบบเบี่ยงเบี่ยงอะ
อ่าอย่างนี้เบ๋ออย่างนี้ทรงที่ใส่ก็ได้จะประมาณนี้เนาะ
นี่ ด้วยความที่พี่สปอมสวยแปะรูปพี่สปอมไหม
<laughs> ขออนุญาตแปะรูปนะคะพี่ใส่สวยมากเลยค่ะ
พี่ใส่สวยผ้าผิวๆอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจว่าต้องรีดไหมแต่เป็นเราเราก็ไม่รีดนะเราว่ามันมีแบบ
เราว่าน่าจะไม่รีดใช่
ถ้า match ก็คือแบบเสื้อตัวนี้ <laughs> กับกางเกงยีนสีเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็สะพายกระเป๋าสีแดงมันจะน่ารักมาก
อ๋อเออ
ก็น่ารักดี
สมัยแก๊กนะคะร้านนี้ ชุบ
อู้มีของตกใช้ระบบตีนเก็บ
ใช้ระบบเก็บเอ๊ะโอเค
ผ้ามันน่าจะแอบ
ถ้าจะบางนิดนึงเนาะ
นุ่มนะไอสายตัวเนี้ยลูกไม้อะ
ลูกไม้แต่
สายลูกไม้เขานุ่มอะมันเป็น free size นะทุกคนอกก็ได้น่าจะตั้งแต่30ถึง36
ผ้านุ่มจริง
ผ้านุ่มแบบนุ่มเลยทุกคนในราคา300ใส่โค้ดก็คือ300กลางๆแถมตัวนี้มาด้วยทุกคนเขาเรียกอะไรอะ scrunchie เหรอ
ลุคเขา detail ออกมามันดูแบบดูลูกคุณดูติด glam อะใช่ไหมถ้าใส่เดี่ยวๆแบบไม่ใส่เสื้อคลุมอะ
ใช่ ก็คือสวยเลย
ใช่ดูเป็นคนสวยทันทีใส่ตัวเนี้ย
ใช่ มันมี feeling ว่าแบบบอบบางไหมคะ
<laughs> มันดูใช่มันดู fragile หน่อยนะแค่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรา F มาแล้วเราแบบจำได้ไหมที่เราแบบไปคาเฟ่เวียดนาม
อ๋อ อ๋อจะน้องคนนี้เหรอ
ไม่ใช่น้องเขาคือลูกแฝดกันอันนั้นมันจะมีแบบแขนตุ๊กตาออกมา
เอาแฝดกัน อ่ะจำได้อุ้ยแต่ผ้านี้แบบอุ้ยเราชอบเรา
ผ้าเดียวกันเลยแล้วผ้าเขาดีมากเลยเนาะเคเนาะ
ใช่เรารู้สึกว่าผ้าตัวนี้แบบดีแล้วแบบไม่ต้องรีดด้วย
rate ร้านเนี้ยคือ300อ่ะมันเวอร์นะทุกคนผ้ามันมี detail นะทุกคนมันมี texture
เออแหม่น้ำตาลได้เลยนะ
แต่ว่ากางเกงทุกคน
น้ำ
TikTok Shop ค่ะ <laughs> อุ้ย
<laughs>
ป้ายยา Shopee หมดแต่ว่ากางเกงกด TikTok
แต่ว่ากางเกงกับ TikTok เราก็อยู่ทุกวงการนะเนาะ
ใช่ อันนี้เคสก็ใส่ได้นะ อย่างเงี้ยก็ใส่ match กับเสื้อคลุมนะคะ อย่างเหมือนเดิม เสื้อคลุมเธอ100 กว่าบาทต้องไปกดแล้ว
ร้อยกว่า
สวยนะเคสน่ารักเนาะ
น่ารักนี่ก็จะแบบหวานๆ
โคมี่
โกเม่ ร้านนี้คือแบบชอบเมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าแก๊งเสื้อยืดแต่ว่าอันเนี้ย
อุ้ยแต่จุดเขาน่ารักอยู่นะ
เขาเป็นน่ารักเนาะเป็น polka dot แบบไม่ตะโกนอ่ะ
คนนุ่มเลย
อุ้ยผ้านุ่มมากแทบไม่เห็นไม่ได้ตะโกนแต่มันมีความน่ารักอ่ะ
ผ้าใกล้ๆจะเป็นอย่างนี้นะเป็นผ้าฉลุนะคะแล้วก็เนื้อจะบางๆเลยแล้วก็ไม่ย้วยนะอยู่ทรง
คือถ้าหมดเทรน polka dot ไปแล้วยังใส่ได้
ก็ยังใส่ได้
รู้ไหมทำไมแค่ชอบที่มันมี hood <laughs>
เป็นเหมือนกัน
ชอบเสื้อที่มี hood อะแล้วแบบนึกถึงแบบสาวออฟฟิศอะเวลาหนาวแล้วก็แบบ
ออกคลุมหัวไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมความพิเศษของมันคือถ้าทุกคนไม่ต้องการใส่ฮู้ดเธอสามารถถอดฮู้ดได้จ้ะ
ใช่แล้วก็ โอ้ยซื้อค่ะซื้อตัวนี้ขายเก่งมากค่ะตัวนี้จะไปซื้อตามอุ้ยพอจับของจริงแล้วแบบอุ้ยเคสว่าเคสน่าจะ
<laughs> ได้ใส่แน่นอน
แตกแน่โดนแน่ๆตัวนี้
อ๋อก็พอดีนะเคสนี่พอดีเลยน่ารักไหม
อ๋อ อันนี้โซจึ้งเราคั่นรายการด้วยของน่ารัก ความน่ารักความสดใสนี้ต้องร้านเอมิวส์
อะไรที่ฮิตที่สุดในพศนี้คะ
อุ้ย นี่เลยช่วงนี้เลยผ้า
หนวดเหรอหนวด
พันคอค่ะผ้าพันคอ
อ๋อ อุ้ยน่ารัก
<laughs> อุ้ยนี่สไตล์เพื่อนมากเลยตอนนี้
ใช่อุ้ยขนลุกแล้ว
อะหลายผ้าหลายลายอย่าแย่งกันอย่าแย่ง
เลือกไม่ได้นะเคสเอาละเครียดสีฟ้าก่อนไหม
น้องสีฟ้าไหมน้องแอเรียลเผื่อใครแบบว่าอยากจะเป็นเจ้าหญิงแอเรียล
แอลเรียอุ้ย อุ้ยลายนี้ชอบมากลายเดียวกับที่เคสมีภาพผืนใหญ่เลยอะเราไม่มั่นใจว่าทุกคนเห็นในกล้องเป็นยังไงแต่ของจริงชัด
ลายโซจึ้งสิ ผ้าผืนใหญ่
100%
ซูมเข้ามาเลยทุกคนซูมเลย
อุ้ยถ้าลายแบบนี้เอามาผูกอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยนะ
มันจะสดใสเนาะเนี่ยน่ารัก
นี่ นี่นี่ใช่ไหมอ่ะนี่ขนาดรีบยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
สวย โอ้แล้วถ้าไม่รีบจะสวยขนาดไหนคะเนี่ย
เอ้ย
อ่ะน้องชมพูไหม
สีอุ้ยชมพูเข้ากับเคสมากนี่แล้วก็อย่างนี้
ชมพู เออ
อุ้ยน่ารักนะเคส
ถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์ลายสีแบบนี้มันชัดแล้วมันสดใสดีนะ
อุ้ย ใช่ไหม บางคนเขาก็จะเอามาอย่างนี้
เหมือนวันนั้นที่แบบว่าเราไปคาเฟ่นี่เราก็ใส่แบบนี้ทุกคน
ใช่ไหมงานคนไทยแล้วถุงนี่ทุกคนถุงเขาก็ขายนะ
เราก็ขายถุงให้เขาได้เลย
ใช่แล้วลายดูน่ารักมาก
อ่ะไปค่ะ Everyday Store นะคะ น้องโพกาดอด ใช่ตัวที่เราคอยรอยคอหรือเปล่า
มันเพิ่งมาใหม่เมื่อตอน 5.5 แต่ตอนเนี้ยใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เพราะว่า 6.6 แล้วนะวินี่ก็น่าผ้านุ่มเหลือเกิน
น่าจะ300กว่าบาทหรือ400นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันร้านนี้เขาร้านดังนะทุกคนน่าจะรู้จักเป็นคนไทยใช่ปะตรงเอวก็จะทำเป็นจ้ำอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นกระโปรงระบายแบบนี้
ข้างในไม่มีซับ
ไม่มีซับแต่ผ้าบางไหม
ผ้านิดนึงนะอาจจะต้องแบบว่าใส่เป็นซับครีมครีม
ใส่ ถ้าเป็นเราก็คือจะใส่เป็นเสื้อบวกกับกางเกงมันก็จะให้ feel แบบว่าพอสอเวียดเพราะพอสอเวียดชอบใส่อะไรลุงลัง
อ๋อเป็นเสื้อกับกางเกง
ใช่แต่ว่าถ้าใครจะใส่เป็นเดทก็คือใส่ได้เลยเดี๋ยว
ก็จะแบบเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็จะมีความแบบลุคคุณขึ้นมา
ใช่ ตัดเย็บก็เราว่าให้กลางๆละกันใส่ออกมาแล้วคือดีไซน์สวย
อืม
มอลลี่ตัวนี้มอลลี่มอลลี่นะคะ
เพื่อนมันร่วงอ่ะ
ตัวนี้ให้ดูตัวนี้ก็
เอาตัวนี้ก่อน
พอสอ
อุ้ยตัวนี้สไตล์สาวเวียดตะโกนมาก
เดนิมได้ไหมมันเป็นยินนิ่มอ่ะ
เออมันเดนิมอยู่นะกระดุมเป็นลายดอกไม้ไม่ใช่สนใจกระดุม
อ๋อกระดุมใช่กระดุมมันเป็นดอกไม้
กระดุมน่ารักอ่ะ
กระดุมใช้งานได้จริงนะคะแล้วด้านหลังจะเป็นเอวแบบดึงๆอย่างเงี้ยอ่ะพอสอเกาก็ได้พอสอจีนก็ได้พอสอเวียดก็ได้
ก็คือใส่แล้วเป็นคนน่ารัก
เผื่อใครแบบว่าไม่ชอบที่มันคอแบบคว้าลงมาลึกเอาไป match กับเสื้อกล้ามดิกะ
CF ค่ะ CF
CF เลยลุคนี้ได้ F บอกตัวเองไว้เดี๋ยวแต่งตัวจำไม่ได้
<laughs> อ่ะช่วยกันจำนะคะช่วยกันจำ
ช่วยกันจำช่วยกันจดช่วยกันจำแต่ลุคออกมาคือแบบโหน่ารักโอเคเนาะ
<laughs> อันนี้ชอบนะ
อุ้ยเป็นไงล่ะเราบอกแล้วว่าถ้าดูช่องเราจะได้เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดค่ะเพราะตัวนี้ก็ไม่ต้องรีดนะคะทุกคนเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะจะเป็นแบบมี
<laughs>
texture แบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นขาวที่แบบขาวนวลอะขาวครีมๆไม่ได้ขาวสว่างไม่ได้ขาวตะโกนนะทุกคนนี่มอลลี่มอลลี่อะจำได้ใช่ไหม
จำได้มอลลี่มอลลี่ผ้าเขาจะค่อนข้างแบบ select ผ้ามาดีอยู่แล้ว
โอ้เคสก็คือใส่ประจำ
ใช่ ชอบมากใส่ไปออฟฟิศเนี่ยตัวนี้น่ารัก
กระดุมลายดอกไม้อะ
กระดุมเป็นน้องดอกไม้หรอ
ดอกไม้ดอกไม้แบบเนี้ย
อันนี้น่ารักมาก
อันนี้น่า รักอันนี้จะเป็นผ้าที่สามารถเอามาโพกหัวได้
ผ้าที่สามารถพาดเอวได้
นี
เอ้ยนี่สวยอ่ะอันนี้ดีอันนี้น่าไป CF
่ ผ้า น่ารักมากทุกคนน่ารักวะแมทอย่างนี้ได้เลยนะเคสเป็นคนเยอะๆเนี่ย
ใช่ ใช่อันนี้เป็นคนเยอะๆอันนี้สวยโอ้มันเป็นดอกไม้โอ้มันเป็นเหมือนกระดุมเลยอ่ะมันเป็นลายดอกไม้แล้วก็ผ้าเขานุ่มมากเลยนะอันเนี้ยทำไมรู้สึกรอบนี้เราเลือกแต่ร้านที่ผ้านุ่มๆมา
เนาะ อุ้ยนุ่มเอาไปพันหัวยังน่ารักเลยทุกคน
เนาะ
นี่อุ้ย สวย <laughs> อ๋ออันเนี้ยอะมอนทูซัน
เออสวย อันนี้เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะมอนทูซันช่วงทำงานแรกๆอะชอบซื้อร้านนี้
ใช่ใช่
เราอะรู้สึกว่าชอบคอลเลกชันเชิ้ตช่วงนี้นะมันจะเป็นเชิ้ตที่ไม่เชิ้ตแบบไม่ใช่เชิ้ตแบบทางการเออใช่แต่มันเป็นเชิ้ตแบบเชิ้ตน่ารักเชิ้ตคอบัวที่ใส่แล้วแบบคือมันดูตะมุตะมิอะ
ไม่ใช่เชิ้ตพ่อ คือเห็นสีแดงแล้วแบบมันจะไปหาแดงนี้ได้จากไหนอีกอะคะเธอเหมือนร้านเนี้ยเขาจะไม่ได้เป็นภาพลักษณ์หวานอะมันจะมีความเท่ๆหน่อย
เท่ๆไม่ใช่แดงตะโกนเป็นแดงแบบกำลังดีอะแดงติดชมพูนะเราว่า
กระดุมก็คือให้มาเยอะมากมีอีกสีหนึ่งที่จะไปกดสีน้ำเงินโคตรสวยเลย
หุ้ยทำไมเรารู้สึกว่าช่วงนี้สีน้ำเงินเข้มมาแรงปะ
น้ำเงินเข้มเลยเพื่อนไปกดอยากป้ายหมวกที่ใส่คู่กับตัวนี้แล้วมันจะน่ารักมากทุกคนอันนี้กดมาเป็นงานจีนนะคะ
ใช่ไหม
ปึ๊บอันนี้สีกากีนะคะ แล้วก็สีครีม แล้วก็ดำจะประมาณนี้ rate จะอยู่ที่ประมาณใบละ100แพงไหม
ดำ ไม่แพง
90 ถึง 100 ประมาณเนี้ย
เออเยอะมากเลยเพื่อน CF ครบทุกสีเลย
เพราะว่าพอสอเวียดเขาจะใส่แบบเนี้ยเคส
นี่พอเอามา match กับเสื้อแบบนี้แล้วแบบทรงนี้ใช่ไหม
detail หมวกเขาก็เป็นผ้านุ่มๆแบบเนี้ย ทรงมันจะคล้ายๆฟักทอง ตรงนี้สามารถบิดงอได้นะคะ
แต่ทรงนี้เราแบบเราใส่ได้ไหมนะ
ใส่ น่าจะใส่ได้เดี๋ยวลองไหม
เราใส่ เออเดี๋ยวลอง
ก็เป็นงาน pre เพราะฉะนั้นรอหน่อยรอของหน่อยก็ประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์นะคะทุกคน
สวยแล้วก็จะไปซื้อตามค่ะ
อุ้ยพูดถึงเวียดนามนี่ของเวียดเลย
เออเดี๋ยวนี้เหมือนใน Shopee สามารถกดร้านแบบร้านเสื้อผ้าเวียดนามได้แล้วปะร้านโลลี่
แต่เราว่างานตัดเย็บเขาเนียบมากเลยนะทุกคนให้ดู detail
ผ้าคือคุ้มค่าเราว่าคุ้มค่าไม่ feel แบบว่าไปเอาของจีนมาแล้วแบบ
เอออ่ะเข้าใจเข้าใจอ่ะ
อะไรเงี้ยเออ feel เหมือนงานไทยเราที่แบบ select ผ้าแล้วตัดเย็บเอง
ก็ดูขาเขาดิอย่างใหญ่อะเอวเราอยู่ที่26 27นะคะ ใส่ M ก็คือพอดีเลย พอดีเนาะ
ใส่แล้วพังหุ่นนะเวลาซื้อต้อง
เผื่อไซส์อะเออ
เผื่อไซส์นิดนึงนะทุกคนต้องแบบว่าส่งไซส์ดีๆ S ของเขานี่คือ XS เรา
นางไม่ปักไซส์ให้เราลงแค่ S กับ M เธอจะกดอะไรก็คือกดไม่มีอธิบายเลย แล้วเราก็สุ่มดุ่มมาเลยทุกคน
เออแต่เราก็ชอบมีปัญหาเหมือนกันนะเวลากดแบบว่าเสื้อผ้าเวียดนามใน Shopee อ่ะเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าเอวมันเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ไหมเออ
แล้วเขาก็ใส่แค่ S กับ M ล่าสุดคือเราจะกดเสื้อผ้าหนึ่งเขาไม่ใส่ว่าแบบเอออกเท่าไหร่มีทางนู้นด้วยเหรอคะเนี่ยใช่ไหมโซเน่หรือเปล่าเขาเขียนไว้ไหม
อกเท่าไหร่ ร้านนี้นะคะเดี๋ยวปักไว้ให้ คือรอมา unbox ให้ทุกคนดูแล้วราคามันแบบไม่ถึง200ป่ะวะหรือ
เฮ้ยจริงเหรอ
200นิดๆหรือไม่ถึง200เราจำไม่ได้อะเคส
อุ๊ย ราคาแบบเป็นหลักร้อยที่ดีมากค่ะ
มันดูแพงไหม
เนี่ยเหมาะกับหน้าฝนนะกันฝนได้
เออ เนี่ยมันจะเป็นหนังแบบนี้หนัง
PU ป่ะ
ใช่ PU แบบลื่นๆ เงาๆ อย่างเงี้ยเลยอะใช้ไปถ่ายรูปคาเฟ่เก๋ๆกรุบ
เฮ้ยราคาดีเหมาะกับแบบราคาน้องๆบางอย่างไม่ต้องซื้อแพงขนาดนั้นเราก็สามารถดู look good ได้นี่ใส่ขวดน้ำ
ๆขวดน้ำแบบ big ๆเลยนะ
เพราะด้วยความเป็นแนวนอนไหมเขาจะเป็นกระเป๋าทรงแนวถังกลมอะ
อ๋อ
หย่อนอะไรลงไปก็ได้หมดเลยเราเปิดปิดก็ดูง่ายอยู่นะเฮ้ยมันใช้ได้จริงเนี่ยเพื่อน
อุ้ย มันโอเคเลยทุกคนเราชอบเฮ้ยน่ารักเถอะอะ
เอออันนี้จากอะไรเอ่ย Daily Look
Daily Look กดอันนี้เพราะว่าเคสใส่สีชมพูแล้วมันน่ารักมาก ก็เลยไปกดสีขาวมา
สีขาวมาเหรออุ้ยแต่สีขาวของละลายผ้าว่า
สีชมพูหมดแล้วนะเธอ
สีชมพูแล้วเราอุ้ยแต่สีชมพูน่ารักมากแล้วคือเคสรู้สึกว่าแขนเรามันจะแบบตุ้ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดีไซน์อันเนี้ยคือใส่ได้ใส่รอดแล้วสวยเลยตัวนี้คือได้มาคือใส่ไปออฟฟิศเลยจ้า
แล้วก็คออีกแล้วว่าทุกคนช่วงนี้คอบัวมาแรงจริงนะ มีระบายข้างหน้าแล้วก็ด้านล่างทำเป็นชายปล่อยออกมาแบบนี้นะ detail สวยอะ feel เหมือนแบบอ่ะไปวัดได้
ไปวัดได้อันเนี้ย
กับคุณแม่
อะ total look วิกระโปรงตัวนี้ก็ daily look นะ
โอ้นี่กระโปรงตัวนี้หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> อันนี้ดีอ่ะอันนี้น่าไป CF เพิ่มนะคะเนี่ยวิจะหมดหรือยัง
ใกล้จะหมดแล้วนะต้องไป
อุ้ยตรงนี้ต้องไป
F นะ
F
feeling นี้คือมันเป็นผ้าเดียวกันแล้วเธอมันจะไม่กดเป็นเซตได้อย่างไรอะ
ใส่แล้วมันจะมีความแบบ feeling สาวโลลิต้า
หรอแต่กางเกงก็น่ารักนะใช่ใช่ใช่ไซส์เอวก็จะอยู่ประมาณ26 27ใส่ M ได้พอดีเลยไม่สั้นเกินไปด้วย เพื่อนเสื้อเรากางเกง feeling นี้เลยทุกคนน่ารักเวอร์รองเท้า
จากร้าน Buckle Me จริงๆเหมือนอันเนี้ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะก็ยังฮิตแบบต่อเนื่องมาตลอดเลยอะ
มันใส่ง่ายมันเขาเรียกทรงอะไร slipper
เออทรง slipper
feel จะเป็นแบบนี้เลยรองเท้าหัวโตแล้วกันอะ
หัวโต
<laughs> ก็หนังเขาจะเป็นเหมือนหนังกลับแบบนี้เลยนะคะ ของเราก็จะออกสีแบบว่าน้ำตาลทุบๆหน่อยทุกคนมันไม่ใช่น้ำตาลที่ตะโกนแล้วมันแบบติดไปทาง beige ๆอะมัน match ง่าย
แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะแบบระวังนิดนึง ตัวนี้เอาไปลองใส่จริงแล้วของเคจะเป็นสีน้ำตาล
น้ำตาลเข้ม
ใช่น้ำตาลเข้มแล้วเคว่าสีน้ำตาลเข้มก็น่ารักเหมือนกัน
เป็นสีที่มาแรงในช่วงนี้ใครก็ต้องโดนสะกดจิตเท้า 23.5 แนะนำให้บวก1ไซส์แล้วกันมันจะได้ไม่เหยียบส้นตรงเนี้ยมันก็จะ feel เกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จาก Happy Sunday นะคะ
โหดู packaging ดิเวอร์เนาะ
แล้วคือตอนถ่ายงานมันจะปากระจกอ้ายอุ้ยนี่เป็นน้องแก้ว
อันนี้เป็นกระจกนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระจกก่อนปึ๊บอ่ะทุกคนส่องนะคะส่องเวลาแต่งหน้าก็คือวางอย่างนี้เฮ้ยมองจากข้างหลังก็คือสวยเลย ทาลิปทาลิปเอ้ยหรือเราพกกระจกนี้ไปโรงเรียนไหม
เฮ้ย
พกไปเลย
เอ้ยแต่มันพกได้นะ เพราะว่าแบบมันเป็นแบบเหมือนสมุดโน้ตอะคือตอนแรกเราเคสแบบเห็นแล้วแบบเคสเข้าใจว่าเป็นสมุดเป็นขวดน้ำกระติกน้ำไม่ได้เก็บความเย็นนะคะ
ใช่ไหม ขวดกระติกน้ำ
แต่ว่าเหมือนเขาทำเป็น2 layer คือถ้าน้ำมันละลายอะก็จะแบบ
มันจะไม่ละลายเปื้อนข้างนอก
ใช่เอ้ยอย่างนี้เลยเพื่อนใช่ใช่ใช่
อ่ะ น่ารักไหม
เราเป็นสาวก Happy Sunday เพราะว่าเราชอบชุดนอนของ Happy Sunday มาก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 เออลายแบบเข้ากล้องสีโซจึ้งดีนะ
มันไม่รู้ว่าคือผ้าอะไรแต่มันดูมีความแบบระบายอากาศได้ดีใส่ในที่เย็นคือเย็นมากๆใส่ในที่ร้อนก็เย็น
ถ้า work from home บางทีไม่อาบน้ำฉันก็ใส่ชุดนอนทั้งวันเลยจ้ะใส่แล้วแบบสบายอ่ะจริงๆ ไม่เหมือนไอ้นี่
ไม่เหมือนอะไร
ไม่เหมือนงานนี่แบบเวลาพีจีน่ะพีจี
อ๋ออุ้ยมันคนละเกรดกันเลย
ใช่ไหมอันนี้ใส่แล้วคนละ feeling เลยนะ
มันหาไม่ได้ในการพีจีนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องลองไป F สักครั้งหนึ่งแล้วทุกคนจะแบบชุดนอนมันใส่สบายขนาดนี้เลยเหรอเออ
ใช่ไหมการใส่ชุดนอนนี้คือสบายมาก
โอ้โห
กางเกงร้านวิลลี่คือฮิตมากแล้วเราสองคนก็ใส่บ่อยมาก
ใช่มันสบายมากจริงๆนะทุกคนอะป้าย tag เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะใช่
ก็คือดีไซน์เก่าแต่ว่าแบบว่าเรามีสีให้เลือกเพิ่มถูกใจสีนี้คือตะโก
ใช่ ถูกใจ ใช่เลยสีวานิลาทุกคนขายตรงๆเลยนะทุกคนโคตรใส่สบายเลยอะ
น เคชอบใส่ร้านของวิลลี่มากเลยนะไปทะเลอะไรเงี้ยก็จะพกไปตลอดไปข้างนอกเงี้ยก็ใส่จนไอ้น้องชมพูนั้นมันซีดไปแล้ว
มันก็จะได้เป็นสีนี้
ก็จะเป็นสีนี้ แต่จริงๆเป็นสีก่อนหน้านี้
จริงเราใส่สีฟ้าจากฟ้าเบบี้บัวตอนเนี้ยเป็นฟ้าขาว ทุกคนมันไม่ใช่ว่าซักแล้วสีจะตกอะไรนะทุกคนใส่บ่อยในที่เนี้ยคือบ่อยเป็นปีแล้ว
ใช่คือแบบเออใช่ใส่มาเป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วจริงๆเขามีรุ่น38แล้วนะเพื่อน
ขาเราเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันของเรา40
อุ้ยดีจังเลยไม่ต้องไปตัดขาแล้วแสดงว่าร้านรับ
ใช่
request เราไปแล้ว
ใช่เขาได้รับเรื่องไปแล้วนะคะใส่สบายจริงๆทุกคนลองไป F แล้วจะค้นพบว่ากางเกงขายาวที่ใส่สบายมันมีอยู่จริง
<laughs> ของแท้
เนี่ยน้องเคสใส่รุ่นเนี้ยแมนบอ
มันเล่ามีแขนสั้นกับแขนยาว
นี่ ชมพูที่ติดไปทางเฉดส้มนิดนึงไหม
โอโรสเราใส่อันเนี้ยคือขับผิวมากทุกคนแล้วจะบอกว่าตอนที่เคสไปงานแต่งอะเคสก็ใส่ของบิลลี่อะแต่เป็นคอเก่าอะมันใส่ไปงานแต่งได้ด้วย
ผ้าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นลายฉลุแบบนี้เลยแล้วก็ Detail งานเย็บด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะใส่แล้วจะได้เป็นทรงปาดไหล่แบบนี้นะคะทุกคนรู้สึกว่า
ผ้าดูใส่สบายผ้านุ่ม
ก็เดี๋ยวให้เคสแมททรงให้ดูด้วยนะคะทุกคน
ใช่เขาจะมี 2ทรงนะทุกคนนี่จะมีตัว
ทรงแขนสั้น
แขนสั้นแขนยาว
แต่เราชอบนะแขนสั้นอ่ะทุกคนแขนสั้นเขาเคลมว่าใส่ทรงเนี้ยยกแขนแล้วมันไม่ขึ้นไหล่ อ่ะเดี๋ยวลองดูให้ทุกคนดู
เห็นในคลิปคุณรันอยู่ที่เขาแบบทำให้ดูไอ้
แล้วถ้าขึ้นนะเคลมกลับเลยนะ
<laughs> ถ้าคือขออนุญาตเปลี่ยนกลับได้ไหมคะ
อันนี้เราเคลมกลับเลยได้ไหมคะเนี่ย
แทงท็อป
อุ้ย
อู้
อุ้ยเป็นหัวใจตรงนี้ด้วย
โอ้ย ชอบจังเลยสีทรงนี้สีนี้
เห็นปะเห็นปะนี่ใส่แบบนี้เราจะไม่ตันนะเคสเขาทำแบบลึกลงมาด้วยอ่ะ
ใช่ อุ้ยชอบจังเลยสีน่ารักมาก
อุ้ย เนี่ยโคเม่เราใส่อันเนี้ยเข้าไว้ข้างในใช่ไหม
ทุกกระดาษละเออใช่ใช่เลย
เออน่ารักแล้วนี่ดูดิทุกคนดู detail ดิ
นี่หัวใจทะลุ
ทะลุออกมานะคะ
ทะลุออกมา
นี่น่ารักไหมอุ้ยกระเป๋าอันนี้แม้เคสเมื่อวาน payday อ่ะเขา
เขาเพิ่งเติม แล้วเขาก็หมดแล้ว
ภายใน1นาทีของหมดอ่ะจะบ้าเหรอทุกคนนี่คือกระเป๋าหมดภายใน1นาที
จาก Little White Store นะคะ
คือเราอ่ะมีสีหนึ่งแล้วจะออกเป็นสีแบบผ้าแคนวาสสีดำใช่ไหม
ขาวดำปะอันนั้น
ใช่แล้วทีเนี้ยน้องเขาออกใบใหม่มาเป็นผ้าแบบเนี้ย
คล้ายๆผ้าหนังกลับอะ
ปั๊มโลโก้แบรนด์นูนตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านในเป็นซับสีดำแบบนี้เลยใส่ของได้เยอะมากมีช่องแบ่งให้2ช่องด้วยแล้วก็ช่องใหญ่ๆอีก1ช่องนะคะพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กอีก1ใบเรื่องความจุก็คืออย่างที่แบบโมโมไปจุเยอะมาก
จุเยอะมาก
แล้วเราเอาไปใส่คาเฟ่อะถ่ายรูปคู่กันของเคสสีน้ำตาลสวยนะ
โอเคสีน้ำตาลสวยจริงๆน้ำตาลก็ขายดีนะน้ำตาลเขามี2แบบเลยน้ำตาลแบบสีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนขายดีทั้งคู่เลยป่ะอ๋อใช่ๆๆเพราะว่าเคสเพิ่งเอาไปออฟฟิศมาตัวเนี้ยก็คือใส่แบบว่า
น้ำตาล ก็ใส่ได้
MacBook ไอ้รุ่น14นิ้วอะก็ใส่ไปได้
รุ่นเครื่องใหญ่ก็คือใส่ได้เลยนะทุกมันใหญ่สำหรับสาวตัวเล็กไหมก็ไม่นะทุกคน
ใช่ คือมันเป็นใบใหญ่ก็จริงแต่เราก็ Amazing เหมือนกันว่าเราใส่ของอันเนี้ยรุ่นเนี้ยคือมันใส่แล้วพอดีเนาะ
ใช่ใส่ของหนักๆแล้วก็ไม่บาดไหล่
คือด้วยตัวกระเป๋าก็ไม่ได้หนักอยู่แล้ว
ดีทุกคนแต่ถามว่าจะกดทันไหมสู้ๆนะคะ
ตรงนี้
<laughs> หมดไวจังเลยอะ
ไปตามร้านเขาดูแล้วกันนะคะว่าเติมช่วงไหน
หรือตามเราก็ได้บางทีแบบของเติมเดี๋ยวเราปักพิกัดให้
ใช่แล้วก็ชอบแบบว่าปักๆนี่มาแล้วทุกคน
ใน Ig นะคะสัมดายูเลยไปตามได้นะคะทุกคนอันนี้ไหมเคสอันนี้ไหม
อันนี้ไหมกระเป๋า Pinnable
กระเป๋าต่อเนื่อง
มันไม่มีอะไรเนาะตรงนี้โอเคจื้อเพื่อน
ทำไม
หนังมันนุ่มมากเลยอะมันคนละ
อ๋อ
feeling มันไม่ใช่หนังกลับอะ
สีนี้คือกระเป๋าใบใหญ่ที่เรามีอ่ะ
อุ๊ยหนังอะไรก็ไม่รู้อะแต่จับแล้วแบบ
เดี๋ยวมาถือเดี๋ยวมาวิ่งเลยวิ่ง
มันนุ่มจังเลยมันนุ่มมาก่
เพื่อนนี
เอออุ๊ย
ใช่ไหมหนังเดียวกันปะ
ใช่ไหมใช่ไหมร้านเดียวกันปะ
เราอะกลัวว่ามันจะดูแลยากอันนี้คือใช้ทุกวันเลยนะ
ใช่เราเห็นเพื่อนพกบ่อยมากน้องคนนี้
ไม่เปื้อนเลยอะ แล้วตอนแรกเอาไปป้ายยาเคสแล้วเคสบอกว่าอุ้ยเราน่าจะสะพายไม่ได้ปะมันใหญ่
ใช่มันใหญ่เป็นตัวเล็กแทน
ให้เพื่อนให้ดู detail ก่อน
เขาก็จะเป็นทรงถังแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีอันนี้ให้มาด้วยอ่ะแบบเหมือนติดมาให้ตั้งแต่แรกเลยเป็นกระเป๋าลูกๆทรงแบบนี้เคสชอบนี่ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นทรงถังอย่างเงี้ยแล้วก็มีซิปให้ตรงนี้ให้แบบว่าใส่ของสำคัญพวกบัตรเครดิตบัตรอะไรเงี้ยเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็มีสองฝั่งมีตรงนี้ด้วย อันนี้ลายข้างในของเขาก็จะเป็นผ้าแบบนี้เลย มันจะเป็นผ้าแคนวาส
เออผ้าแบบเนี้ย
แคนวาสนุ่มๆใส่ไว้ข้างใน
แล้วเขาทำเป็นทรงนี้ได้ด้วยนะเหมือนเขาเล่าลือว่าอะไรนะ
เขาเล่าหรือว่า
ก็จะได้เป็นทรงขนมจีบ
จะเวอร์ไปนะคะคุณพี่
แบบนี้มันจะได้แบบคนละ feeling นะคะแบบนี้เลย
เออเฮ้ยซีนี่เหมือนมาด้วยกันเลย
เฮ้ย มาด้วยกันนะคะวันนี้ใบใหญ่สะพายก็จะได้เป็น feeling นี้สำหรับคนที่แบบของเยอะๆอันนี้ของเยอะแบบที่เรียกว่าเยอะมากๆอ่ะ
เหมือนแบกบ้านนะ
ใช่ในนี้คือเยอะมาก
มันแบกบ้าน
มันรกมากนี่ใส่ได้เยอะมากจริงๆค่ะเข้าใจว่าบางคนชอบพกของเยอะๆวันนั้นที่ไปเอกมัย
อ๋อโอ้โหเอาจนได้
เอาจนได้ นี่ทุกคนเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงอ๋อผิดฝั่งค่ะ
นี่ต้องหันข้างหน้าหันข้างหน้าไหมคะ
คนละน้ำตาลนะทุกคน
ตอนแรกอะดูด้วยตาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเหมือนกันป่ะแต่พอจับแล้วไม่ใช
ไม่เหมือน
่
อันนี้จะมีความแข็งๆกว่าหน่อยปะ
ใช่น้องคนนี้จะมีความแบบนุ่มตะโกน่เป็นสองเฉดที่สวยค่ะ
นุ ม อันนี้ก็จะมีความแบบเท่ๆนิดนึงใบใหญ่ๆแบบสะพายแล้วมันน่ารักมากเลยนะต้องสะพายจริงๆขึ้นไหล่เราเคยมีเมื่อธันวาปีที่แล้วป้าที่ซื้อเป็นสีแบบแดงๆอ่ะจำได้ไหม
อ๋อจำได้จำได้
ใส่ MacBook ได้ปะ
ใส่ได้ MacBook ใส่ได้แล้วก็ของแบบใส่ได้หลายอย่างอะเพราะมันเป็นทรงแบบจุน้องกินเก่งอะน้องคนเนี้ย
น้องจุแบบจุเยอะมากๆเลยทรงแบบแบกบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้น <laughs> มันก็คือใส่ได้เยอะอยู่แล้วแหละใส่ลงใส่เหรียญไหมเวลาขึ้นรถเมล์เท่าไหร่คะป้าเราล้วงได้เลย
ทรงแบบ โอ้จริงจริงจริงเพราะว่าด้วยความกระเป๋าใบใหญ่พอมีช่องหน้ามันก็จะหยิบของง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ไหมอ่ะสาว154ประมาณนี้เอ้ยเคแต่ว่าเราว่าใบนี้มันก็ใหญ่แหละเพื่อน
ขึ้นไหล่ <laughs> ก็คือก็ใหญ่ก็คือกระเป๋าก็จะอาจจะบังมิดเราได้
บังไปเลย สาว154ก็อาจจะแบบใหญ่ไปหรือเปล่า
ใช่พิจารณาไว้ก่อนแต่ถ้าชอบก็ซื้อค่ะ
กิเลสมันดับได้ด้วยการซื้อแค่นั้นแหละ
ใช่ไหมใช่ถ้าเราชอบแบบต่อให้มันไม่เข้ากับเราแต่ก็อยากใส่เราก็จะซื้ออะ
วางไว้เฉยๆก็มีความสุขแล้ว <laughs> อันนี้จะไม่ป้ายก็กระไรอยู่
<laughs> ไม่ ตัวที่ใส่อยู่เพราะว่าน้องคนนี้คือดังมาก AC AC นะคะจาก AC AC ตัวนี้เป็นรุ่นที่เคสใส่อยู่แต่ว่าน้องคนนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ใส่ออกมาแล้วก็เนี่ยทุกคนมันจะได้ทรงแบบเนี้ยแต่คือเราเป็นคนแขนจ้ำม่ำเนาะเราก็เลยแบบว่า match เข้ากับคาร์ดิแกนแต่ถ้าแบบไม่
ถ้าปล่อยก็จะเอาเป็น feel
ถ้าปล่อยก็เป็น
อย่างเงี้ย
feel นี้สีฟ้าร้านนี้ทำได้ดีมากเลยนะ
เป็น
มันเป็นฟ้าแบบฟ้าใสแล้วขับผิวอะคือเคสรู้สึกว่าใส่ตัวนี้แบบผิวมันจะ bright ขึ้นอะ
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ป้ายไปเมื่อคลิปที่แล้วที่เคสใส่ไปคาเฟ่ก็จะเป็นสีชมพ
ไปคาเฟ่สีชมพูอุ๊ยสีชมพูใส่แล้วของจริงก็สวยมาก
ู ใช่ไหมมันเป็นชมพูที่ละมุนโอ้ยแล้วเหมือนเคสถูกกับชมพูนั้นนะคือวันนั้นหน้าเพื่อนขาวมากเลย
ใช่ไหม น้องเพื่อนใส่เพื่อนรู้สึกชมพูแบบมันทำให้ผิวมันดูเป็นผิวชมพูอะ
มันโอ้ใช่มันเป็นแฝดๆกันละกันตัวนั้นก็คือผ้าเดียวกับตัวนี้เลยแต่ว่าจะมีแขนแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงแบบน้องเสื้อ tank top feel นั้นนะทุกคน
ใส่แล้วมันน่ารักจริง
หรือบางคนเขาใส่เสื้อยืดข้างในป่ะแล้วอันนี้ใส่เป็นกั๊กได้ไหม
เสื้อข้างในอะ เออ ใช่ก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ใครจะไป match มันใส่ได้หลายสไตล์
ตัวหนึ่งที่เราแบบเห็นแล้วแบบกดเลยก็คือสไตล์คุณจินเวอร์
โอ้ อุ๊ยผ้าแบบนี้ชอบจังเลยอะ
อันเนี้ย ผ้าจะเป็น feel เนี้ยมันจะมี texture
ผ้าฉลุสีขาวอุ๊ยสงสัยต้องไปเริ่มเก็บ
ผ้าแนวนี้ใช่ไหม
ผ้าแนวนี้บ้างละมันนุ่ม
ไม่ต้องรีดค่ะ
<laughs> มันนุ่มเนาะ
ใช่แล้วเสื้อรุ่นเนี้ยทั้งแขนแบบมีแขนแล้วไม่มีแขนซักแล้วพิสูจน์แล้ว
ไม่ต้องรีด
ไม่ต้องรีดค่ะอก38ก็น่าจะใส่ได้ไหมเคส
เนาะแล้วก็ใส่จริงๆใส่ได้สองแบบเลยคือจะขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้
หรือจะ
นี่เอาไหล่ลงก็สวยนะ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ก็จะ feel แบบใส่กับกางเกงยีนไปเลยยีนขาแบบ
ถ้าคุณจิน match ปุ๊บก็จะได้ลุคนี้เลยเนาะ
ใช่ก็ยีนที่เรา FF มานี่แหละเดี๋ยวเอามา match ให้ทุกคนดูโอ้แต่ร้านนี้แบบเป็นร้านคนไทยที่เธอต้องฝ่าฟันนะเชื่อปะรีอะไรมา5 นาทีหมด
คือเคว่าเขาแบบเขาขายราคาดีด้วยแหละอัน
ปวดหัว
rate เขาไม่เกิน300แล้วคือเสื้อผ้ามันแบบเขาตัดเย็บดีอะทุกคนมีใครเป็นสาวกทากิไหมคือเคสอะแกะมาแล้วแหละแต่แบบอยากมาป้ายเผื่อใครไม่รู้ว่าทากิอะสั่งจาก Shopee ได้แล้วนะได้ไวกว่าร้านที่ไปฝาก pre อะอันนี้กดมาในราคาที่แบบมันเซลล์มันลดเหลือ900กว่าเองถ้าไป pre อะเขาบวกกันแบบ 1,300 1,500 เลยอะอันนี้เป็นหลอดจึ๊บ
อ๋อเปิดผิดฝั่ง
เป็นหลอด
นี่มีหลอดให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ใครจะเปิดแบบนี้เทน้ำก็ได้เหมือนกันเก็บความเย็นได้นานประมาณกี่ชั่วโมง
ใช่ ได้น่าจะ6-8 ชั่วโมงอยู่คือเคสใส่เป็นวันเลยเพราะว่าเป็นคนกินน้ำชาอย่างชาเขียวเนี่ยชงมาตั้งแต่เช้าก็ตั้งแล้วก็จิบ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 อะจนตอนเย็นก็ยังเย็น
ก็ยังอยู่ใช่ไหมเออก็ดีแล้วก็มีสายคล้องด้วยนะเราเป็นคนชอบแบบกระติกน้ำที่มันมีสายคล้องบางทีแบบไม่ชอบถืออย่างเงี้ยมันปวดมือก็คล้องได้เลยนะทุกคนน่ารักจังเลย
ใช่ เนาะ อันนี้จะเป็น
กดเคสยังเคสโทรศัพท์
ใช่เดี๋ยวเคสโทรศัพท์จะตามมาเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวเคสโทรศัพท์ทากิมาแน่ค่ะ
อะเจอกันเจอกัน เฮ้ยขออีกนิดนึงมีอีก อันนี้ซื้อให้แฟนแต่อยาก unbox ไม่มีแฟนนะคะโอ้ย
อ้าย ก็คือแบบป้ายยาเผื่อใครแบบว่าอยากได้ชุดนอนให้คุณแฟน
ใช่ใช่คือแฟนบอกว่ารุ่นนี้ใส่สบายที่สุดแล้วอะเดี๋ยวมาแกะดูกัน
อุ้ยอุ้ยได้เลยเดี๋ยวจะไป CF ตามจะซื้อให้แฟนบ้าง
เอ้ยเราก็มีแฟนนี่นา
<laughs>
<laughs> อันนี้เรียกสกอตกลางมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาจะมี
สกอตนี้กำลังเกาหลีอุ้ยแต่ผ้าดีนะอุ้ย
รุ่นนี้ผ้าดี
เขาต้องชอบแน่เลยอะเพราะว่ามันดูเป็นผ้าดูใส่แล้วจะเย็นอะใช่ไหม
ระบายอากาศใช่มันระบายอากาศดีคือ confirm เลยเพราะว่าซื้อให้แฟนก่อนหน้านี้เมื่อ3ปีที่แล้วเราเพิ่งพังมันเพิ่งขาดใส่3ปีอะเธอ500แบบได้เสื้อกับกางเกงนะ rate 500เขาจะทำมาเป็นแบบชุดนอนคู่รักแล้วกันมีทั้ง M และ L นะเคสแล้วก็จะเป็นขาสั้นแขนสั้นเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยดูดิกางเกงก็ทำแบบยืดแบบไม่ได้แน่นเกินนะเพราะผู้ชายไม่ชอบใส่อะไรรัด
<chuckles> เพื่อนสีเทาผ้านุ่มกว่าน้องเขียวอีก
ๆเราใส่โค้ดใน Shopee อะมันเหลือตัวละประมาณ400เอง
ของขวัญชิ้นแรกที่เราซื้อให้แฟนอะ
ชุดนอนเนาะ
คือชุดนอนเพราะเราเป็นคนชอบใส่ชุดนอนแล้วรู้สึกว่าบางคนจะไม่ได้ใส่ชุดนอนนอนไงแต่เราก็อยากให้รู้ว่าการใส่ชุดนอนมันสบายมากเลยนะ
หลังจากนั้นก็คือเขาใส่ชุดนอนตลอดเลย
ใช่ใช่จากร้าน Paint and Paint นะคะนี่ถุงนี้
นี่ก็เพิ่งรู้ว่า F อะไรมาเยอะวะเนี่ย
ใช่ยังอยู่ค่ะ คือมันน่ารัก
คือเหมือน feel นักเรียนเกาหลีจังเลยอะเคสน่ารักจัง
เนาะ คือครั้งก่อนเราไปร้านพิซซ่าแล้วก็เอาเสื้อของ Paint and Paint ไป match คู่กันแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันน่ารักจังเลยอะเพื่อน
อันนั้นก็เป็นไหมพรมเหมือนกันปะ
จะบอกเลยนะว่าปีที่แล้วอะใส่ทั้งปีเลยนะจะหน้าร้อนจะหน้าฝนอะไรคือเขาเป็น
ใส่ได้ตลอด
ใช่ใส่ได้ตลอด
ไหมพรมแต่มันไม่หนาทุกคนมันจะเป็นไหมพรมที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
ประมาณนี้เลยทุกคนเราใส่แล้วแบบ request แบบว่าแบบทำตัวใหญ่ขึ้นไหมคะเผื่อ CF ไปคู่กับแฟน <chuckles>
พอดีหนูมีแฟนค่ะหนูอยากใส่คู่กับแฟนใช่ไหมเสื้อ match ง่ายอะทรงแบบเนี้ย
เนาะใส่ได้แบบ everyday look อะจะผ่านไปกี่ปีกี่ season เนาะเราว่าสไตล์นี้ก็ยังอยู่
หิวข้าวจังเลย
อ่ะเดี๋ยวให้เป็นตัวสุดท้ายของคลิปก็ได้ค่ะ <chuckles> ไหนตัวนี้ยังฮิตอยู่ไหมไหนขอส่องซิ
เนี่ยกดมานานแล้วอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยของดีนะอุ๊ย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 ตรงปกจะเป็นสีน้ำตาลช่วงนี้สีน้ำตาลฟ้าก็ยังมาแรงอยู่นะคิดว่าตัวนี้เอาไป match แล้วมันน่ารักมีติดไว้ก็ดีนะ
ผ้าดีเกินคาดนะทุกคนอันนี้จะเป็นผ้าแบบ
ผ้าลูกฟูกวะ
ใช่ผ้าลูกฟูกแบบบางๆชายนี่สวยนะทุกคนนี่
ผ้าลูกฟูกที่ไม่ ไม่หนามาก ใส่แล้วน่าจะดูผอมนะทุกคนมันน่าจะพรางหุ่นได้ดี
มี นี่ด้วยซับในแบบนี้
อุ๊ยอันนี้โดนเจอฉันแน่
แต่ดองมา2 เดือนแล้วนะ
<laughs> โดน2 เดือนซึ่งตอนนี้ on คลิปไป 6.6 ไม่รู้ยังมีอยู่ไหมก็ลองไปหาดูนะคะทุกคน
ยังมีอยู่ไหม หาดูจากล่างลิงก์เราเนี่ยแหละ
ใช่ตื้อนี่ตะกร้าเลยตะกร้าจิ้มได้ค่ะหรือได้ description ใครหาไม่เจอทัก IG somedayou เลยค่ะ
เออขอค่าขนมนิดนึง
<laughs> หมดแล้วเย้ก็ขอให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งตามๆพวกเรานะคะ <laughs> มาช้อปปิ้งกันมาช้อปปิ้งกัน
โอเคคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเราสองคนเดี๋ยวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย